สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับค่ะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่จักระนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะคะ หรือว่าจะดูแบบลัคนาเวลาเกิดได้เช่นกัน อันนี้เป็นดวงความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ปีหน้านี้จะมีดาวย้ายถึง สาม ดวงด้วยกันในเดือนเดียวกันด้วย คือเดือน อ่า พฤษภาคมค่ะ มีดาวเสาร์ ดาวพระพฤหัส แล้วก็ดาวราหูนะคะ มีผลกับทุกลัคนาราศีแน่นอนนะ โอ้ แล้วชาวเมษคุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมานะคะ คือไพ่เดอะซันนะคะ ดวงความรักของคุณ โดยเฉพาะสำหรับคนโสดนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การพบรักแบบเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันเลย เพราะว่ามีไพ่เนี่ยหกถ้วยนะคะ หกถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนรักแบบต่างวัยก็ได้นะ คุณจะมากกว่าน้อยกว่านะคะ ส่วนใหญ่จะมีอายุบางทีเนี่ยก็ต่างกันแบบหนึ่งรอบไปเลยนะคะ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ เพราะว่ามีไพ่เนี่ยเก้าถ้วยมันขึ้นมาค่ะ สำหรับการพบรักเป็นลักษณะไหนนะ อาจจะเป็นการพบรักจากการเดินทางก็เป็นได้นะคะ เพราะว่ามีอัศวินถือเหรียญขึ้นมานะคะ มีคนแนะนำให้คนรู้จักเนี่ย เพราะว่ามีไพ่หกถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ เพื่อนเก่าๆสมัยเรียน หรือว่าคนที่คุณเคยรู้จักในอดีตแล้วอยู่ดีๆเนี่ย เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ แบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน แล้วก็พัฒนาไปเป็นคนรักในอนาคตก็ได้นะคะ ลักษณะคนที่เข้ามาโหแล้วคุณได้ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมา คนนี้ต้องมีอะไรดีสักอย่างหนึ่งนะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกท่าทางหน้าตาดีก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำไพ่ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลค่ะ ไปที่ไหนทำอะไรเนี่ย คนก็จะชอบมองเขาเหมือนเป็นดาวเด่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ดี หรือว่าหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จมากๆก็ได้ ส่วนสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ปีนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเยอะ เพราะว่าสายงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหาเวลาสวีทหวานกับแฟนบ้างก็ได้นะคะ เมื่ออย่างนั้นความรักมันจะจืดจางนะ ชาวเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย คุณเป็น หนึ่งในลัคนาราศีที่มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ การได้เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็การหาเงินนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ใจดูแลคู่ของตัวเองด้วยนะ โอเค เดี๋ยวอลิสจะมาเปิดอีก ห้า ใบให้กับชาวเมษนะคะ เรามาสรุปกันทีเดียวเลย ใบแรกนะคะ เป็นอัศวินถือดาบเนี่ย อัศวินขึ้นมาถึง สอง ใบเลยนะคะ การเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งในปีหน้าค่ะ แล้วเป็นไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ มีไพ่แปดดาบ แล้วก็เป็นไพ่สิบดาบ สิบไม้เท้าขึ้นมา อลิสขอโทษนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ อืม นะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะ อัศวินถือดาบขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ มีปัญหาระหองระแหงกัน สาม วันดี สี่ วันทะเลาะเนี่ย คุณจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันอย่างเร่งด่วนเลยนะ เมื่ออย่างนั้นน่ะมันจะสุดทางตันน่ะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยแปดดาบขึ้นมานะคะ คืออาการแบบอึดอัดนะคะ มืดแปดด้านจะเดินต่อก็เดินไม่ได้เหมือน move on ต่อไม่ได้นะ มัน move on แบบเป็นวงกลมนะคะนะคะ เดินต่อ ห้า ก้าวถอยหลัง สี่ ก้าวประมาณนี้นะ หรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบแบกรับความรู้สึกภาระอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยสิบไม้เท้ามันขึ้นมา สิบไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรอะไรก็ฉันน่ะ เธอไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างได้หรือนะคะ แล้วมันอดทนจนถึงที่สุดแล้วนะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจในบางเรื่องนะคะสำหรับคนที่ไม่ไหวจริงๆเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะว่ามีไพ่เนี่ยอัศวินถือดาบมันขึ้นมา คุณอาจจะนิ่งจนถึงที่สุดก็ได้นะ เออนะคะ มีไพ่สี่ดาบขึ้นมาด้วยเนี่ยสี่ดาบหมายถึงว่าไม่อยากจะถูกกดดันอะไรแล้วนะคะ อยากจะอยู่นิ่งๆ หรือว่ารอการตัดสินใจก็ได้ อัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริงมากๆนะคะ ต่อสู้กับความรักมากๆเลย แต่ว่าเมื่อถึงคราวทางตันหาทางออกไม่ได้ หรือว่าต่อสู้จนถึงที่สุดแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดนะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น แล้วก็เดินออกมาจากความรักแบบไม่มีน้ำตาสักหยดเลยนะคะ ไพ่ใบเนี้ยสมกับเป็นชาวลัคนาราศีเมษจริงๆเลยนะ คุณเป็นชาวธาตุไฟนะคะ แล้วยิ่งคุณมีไพ่นี่ The Emperor เป็นไพ่ประจำลัคนาราศีคุณอีกนะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมาค่ะ สำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ย ถามว่าปีนี้คุณมีโอกาสได้พบรักหรือเปล่า มันมีไพ่หนึ่งคทาขึ้นมานะคะ โอกาสใหม่ๆ จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์การพบรักจากการทำงานก็เป็นได้นะ เพื่อนที่ทำงานแนะนำให้คุณรู้จักนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่หกถ้วยกับหนึ่งคทาขึ้นมาด้วย เด็กถือถ้วยเนี่ยคือคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านความรักค่ะแปดดาบกับสิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันคือการอึดอัดมากๆในความรักความสัมพันธ์ เหมือนจะเดินหน้าต่อก็เดินไม่ได้เนี่ย ถอยหลังกลับจะอยู่ก็มันอึดอัดมากๆ จนมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เราเป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบนี้นะ คือมีสภาวะหยุดนิ่งอะไรบางอย่างก่อนการตัดสินใจ หรือว่ามันถูกกดดันจนไม่อยากจะคิดอะไรแล้วอ่ะ อยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เฟดตัวออกมาอย่างเงียบๆกับความรักก็ได้นะคะ จบเลิกลาออกมาแบบเงียบๆนะ หรือว่าไพ่ใบนี้มันจริงๆไพ่หนึ่งใบมีหลายความหมายมากๆเลยนะ ไพ่สี่ดาบหมายถึงว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การได้พักผ่อนหย่อนใจ เพื่อฮีลใจแล้วก็รักษาแผลใจของตัวเองก็ได้นะคะ ไพ่สี่ดาบมันเลยขึ้นมา โอเค อลิสขออีกห้าใบนะคะ ก่อนจะมาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะ เป็นไพ่ Queen ถือเหรียญนะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นมา ไพ่สองดาบนะคะ มีการตัดสินใจจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ ฟูขึ้นมาค่ะนะแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วย โอ้ ชาวเมษคุณได้ไพ่การพบรักขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ ไพ่การพบรักมันมีแค่สองใบเท่านั้นแหละค่ะ แล้วคุณได้ถึงสองใบเลยสำหรับคนโสดในปีหน้านี้เนี่ย เกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนชวนไปเที่ยวเข้ากิจกรรมใหม่ๆสังคมอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ไปกับเขาหน่อย ถ้าคุณอยากจะได้พบรักในปีหน้านี้นะ เพราะมันมีไพ่เนี่ยหกถ้วยนะคะขึ้นมา แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยคือมีเกณฑ์การพบรักใหม่ ไพ่เลขหนึ่งนะคือจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ ถ้วยคือความรักค่ะ มีคนกำลังจะมามอบความรักให้คุณ หรือว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์เข้าไปจีบใครก็ได้นะหนึ่งถ้วยนะคะ มันขึ้นมาไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวเมษบางคนเนี่ยอยากจะปรนเปรอตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะ กลับมารักตัวเองเนี่ยไพ่ควีนถือเหรียญมันเช่นบางคนอาจจะเริ่มต้นออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อยากจะปรับบุคลิกตัวเองใหม่ทำผมใหม่แต่งตัวเสื้อผ้าใหม่อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้เออไพ่ใบนี้นะคะ มันขึ้นมาหรือว่าสำหรับคนโสดอยู่ลักษณะคนที่เข้ามาเป็นแบบไหนเนี่ยอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนเพราะว่ามันมีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมานะคะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่ามีอายุต่างกันเยอะๆนะไพ่หกถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะ Hermit ขึ้นมาแล้วเป็นชาวต่างชาติมาจากต่างทิศต่างที่กันก็ได้นะคะหรือว่าคนที่มีอายุต่างจากคุณเยอะๆเนี่ย Hermit เด่นมากนะคะส่วนใหญ่มันเกินหนึ่งรอบขึ้นไปหรือว่าบางคน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลยก็ได้นะเป็นคนรักสมถะรักสันโดษแล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่สง่างามก็ได้นะอาจจะประสบความสำเร็จในฐานะการเงินที่ดีการเจรจาธุรกิจเป็นเลิศก็ได้นะคะมีความมั่นใจในตัวเองสูงก็ได้แล้วยิ่งไพ่เนี่ยอัศวินถือเหรียญนะคะสองใบนี้มันขึ้นมาอีกนะไพ่ Hermit โอเคอลิสอธิบายไปแล้วนะคะไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีกันนะคะเป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวกันเลยนะอาจจะเป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้มากๆหรือว่าเป็นคนที่รักสมถะรักสันโดษแล้วก็อาจจะเป็นคนบอกว่าไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ก็ได้นะเออเป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะคะรอคอยความรักได้เนี่ยไพ่ใบนี้เลยนะไพ่สองดาบขึ้นมาบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเกี่ยวกับด้านความรักนะแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยอัศวินถือดาบไพ่ใบนี้มันขึ้นมาอีกนะคะบางคนอดทนแล้วอดทนอีกนะคะกับความรักเนี่ยมันมีไพ่สิบไม้เท้ามันขึ้นมาเหมือนว่าแบกรับภาระความรับผิดชอบความรู้สึกอยู่คนเดียวมาโดยตลอดจนมันอึดอัดมากๆนะคะจนเนี่ยมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดเอ่อเกิดขึ้นแต่ว่าก็ยังสองจิตสองใจอยู่ดีนะเหมือน move on เป็นวงกลมนะคะไพ่ใบนี้สองดาบนะคะแต่การตัดสินใจทุกเรื่องเลยนะไม่ต้องเชื่อไพ่นะคะแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนเพราะว่าความรักแต่ละคนเนี่ยมีบริบทแตกต่างกันไปเนาะนะคะแต่บางคนมีเกณฑ์ได้หลุดออกมานะเพราะว่าไพ่ฟูนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมายเลขศูนย์ไพ่ใบแรกของสำหรับยิปซีเลยมันคือการเริ่มต้นใหม่นะคะมันคือไพ่ของคนโสดเนี่ยที่ได้หลุดออกมาจากความสัมพันธ์แล้วแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่สโลแกนของไพ่ใบนี้เลยนะคะคือ โสดแบบสวยๆหล่อๆยังดีกว่าที่จะไปจมปักกับความรักที่มัน toxic มากๆเนี่ยเออนะคะหรือว่าสำหรับบางคนที่โสดมานานแล้วนะไพ่ใบนี้นะคะคือพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยถ้าเจอคนที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์ก็ดีไปก็พร้อมที่จะเริ่มต้นด้วยนะคะแล้วคุณก็มีเกณฑ์นั้นด้วยนะเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Sun นะคะไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับมันขึ้นมาไพ่ของการพบรักขึ้นมาเนี่ยถึงสองใบเลยนะคะคุณอาจจะคิดเยอะเอาซะหน่อยกับความรักที่เข้ามาในครั้งนี้นะมีไพ่ของการตัดสินใจเนี่ยสองจิตสองใจเกิดขึ้น แต่ว่าดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้รีบร้อนกับความรักที่เข้ามานะไม่อย่างนั้นไพ่ Fool ไพ่ใบนี้นะคะหรือว่าไพ่ Hermit เนี่ยถึงสองใบเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมา Hermit เนี่ยคือรอได้นะไม่รีบร้อนกับความรักค่อยๆศึกษาดูนิสัยใจคอกันไปก่อนสำหรับปีหน้านี้เนี่ยไพ่ของการแต่งงานเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมานะส่วนใหญ่มันเป็นไพ่ของการพบรักแล้วก็ออกเดทกันมากกว่านะคะเพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยหนึ่งถ้วยขึ้นมาค่ะอืมโอเคค่ะอลิสขอไพ่ Oracle นะคะสามใบให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะปีหน้านี้นะมีดาวใหญ่ย้ายถึงสามดวงเป็นดาวตรีเทพนะคะดาวราหูย้ายวันที่ห้านะคะพฤษภาดาวพระพฤหัสย้ายวันที่สิบสามแล้วก็ดาวเสาร์ค่ะย้ายวันที่สิบเก้านะคะมีผลกับทุกลัคนาราศีแน่นอนนะโอเคขอสามใบเท่านั้นให้กับชาวเมษนะคะใบแรกนะคะเป็นไพ่ Release ค่ะใบที่สองนะคะเป็นไพ่ของการเกิดใหม่นะคะแล้วก็เป็นไพ่การทำงานหนักค่ะ Workaholic นะคะอืมนะสำหรับคนที่ทำงานหนักอยู่นะหรือว่ายุ่งมากๆเกี่ยวกับสายงานแต่คุณก็มีคู่อยู่นะคะอย่าลืมนะเพราะฉะนั้น balance ชีวิตให้ดีเนี่ยเกี่ยวกับการทำงานการหาเงินแล้วก็ชีวิตคู่เพราะว่าไพ่ของการทำงานหนักนะคะบ้างานเนี่ยมันขึ้นแต่ก็สมกับเป็นชาวเมษจริงๆนะคุณเป็นชาวธาตุไฟนะคะแล้วยิ่งเป็นชาวเมษด้วยอย่างที่บอกเลยคือไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยเป็นไพ่ของ Emperor นะคะเป็นคนที่ออกจะ bossy หน่อยๆเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงขยันนะคะเอาจริงเอาจังมีอุดมการณ์มีความเด็ดขาดมากๆเนี่ยรับปากใครเอาไว้แล้วจะทำงานนี้ก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ค่อยจะล้มเลิกอะไรง่ายๆจนบางทีเนี่ยลืมสุขภาพร่างกายของตัวเองหรือว่าลืมคนรักไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น balance ชีวิตให้ดีค่ะเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะสำหรับบางคนที่ทุกข์แสนทุกข์นะคะเป็นเวลานานมากๆเกี่ยวกับคนรักนะมันมีไพ่ของ release เนี่ยมันขึ้นมานะคะบางบางทีเนี่ยคุณอยากจะปล่อยก็ได้นะแต่เหมือนว่าคุณยังกล้าๆกลัวๆนะคะนะลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีทั้งสองดาบขึ้นมากับแปดดาบขึ้นมาเนี่ยเหมือนอยากจะ move on ต่อไปแล้วอะแต่ว่า การตัดสินใจไม่เด็ดขาดหรือว่ายังมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยทำให้คุณเนี่ยยัง move on หลุดออกมาไม่ได้ แต่เชื่อว่าถ้าคุณทำได้นะนะคะ มันคือการเกิดใหม่นะไพ่ใบนี้นะแล้วยิ่งมีไพ่ The Sun เนี่ยไพ่ถึงสองใบนี้มันขึ้นมาเนี่ยการได้หลุดออกมาจากความรักที่มันไม่ใช่เนี่ยทำให้คุณค้นพบเจอสิ่งใหม่ที่คุณแบบเออไม่คิดว่าคุณจะทำได้ หรือว่าค้นพบเจอความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆ ชีวิตใหม่ แบบนี้ก็ได้นะคะไพ่ The Sun เนี่ยนะคือมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำไพ่ใช่ไหมคะ มันคือแสงสว่างนะ หรือบางทีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มันจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ แสงสว่างเปิดทางให้คุณแล้วพบเจอกับสิ่งใหม่ๆค่ะนะ วันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขอบคุณค่ะ